ไปค่ะ สวัสดีค่ะ เพลงใหม่ค่ะ
เซ อ่ะเซเนาะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Last Idol
พูดถึงซิงเกิลใหม่หน่อยครับผมที่กำลังจะมีในเดือนหน้าครับผม
ค่ะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะ พวกเรามีซิงเกิลที่ สอง ที่ชื่อว่าก้าวต่อไปหรือว่า Seishun Continue นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ทำการโปรโมทไประยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งในเดือนหน้านะคะ เรากำลังจะมีซิงเกิลที่ สาม นะคะ ซึ่งจะเป็นเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามกันภายในเดือนหน้านะคะ ซึ่งเราจะมี first performance นะคะ ก็คือเป็นการปล่อยเพลงและก็แสดงครั้งแรกเนี่ยในวันที่ สิบหก เดือนหน้าค่ะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยค่ะ
ของเพลงบ้างไหมครับว่าเป็นเพลงช้าเพลงเร็ว
โอ้โห
ก็ตามสไตล์แล้วเนาะ
ค่ะ เรียกว่าต้องรอติดตามค่ะ แต่ขอบอกไปว่ายังไงก็ครบมีครบทุกรสชาติแน่นอนค่ะ
ไม่ได้มีแค่เพลงเดียว
ใช่ค่ะ
พูดถึงกระแสของเพลงก่อนหน้านี้หน่อยครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับการตอบรับ
ค่ะก็สำหรับการตอบรับของเพลงที่ผ่านมาซิงเกิลสองนะคะ ก็แฟนคลับให้การตอบรับดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยชื่นชอบในเพลงซิงเกิลสองกันมากๆด้วย แล้วก็พวกเราก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบเออเราได้ถ่ายทอดบทเพลงนี้จากของวงรุ่นพี่มาเป็นของพวกเราด้วยค่ะ
และความคาดหวังในซิงเกิลสามของพวกเรานะครับเป็นไงบ้างครับ
แน่นอนก็คาดหวังมากอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ทำออกมาให้ดีด้วย ให้สมกับความคาดหวังของพวกเราเอง แล้วก็การตั้งตารอของทุกคนแน่นอนค่ะ
แล้วเรื่อง เอ็ม วี อะไรประมาณนี้ครับผม
เราจะมีให้ติดตามชมกันไหมคะสำหรับเพลงที่สาม
อ๋อในส่วนของ เอ็ม วี นะคะคือมีแน่นอนค่ะ แต่ว่ายังต้องอุบไว้ก่อนว่ามันจะเป็นแนวไหนค่ะ ก็คือรอติดตามในเดือนหน้าได้เลยค่ะ
และกระแสของแฟนคลับที่ติดตามเรามาตั้งแต่เพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสามนี่มีแฟนๆเรียกร้องอะไรมาบ้างไหมคะ
โอ้โห ตอนนี้ที่ส่วนใหญ่ก็คือเรียกร้องขอซิงสามเร็วๆค่ะ ก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังทุกคนแน่นอน พวกเราจะทำอย่างเต็มที่ที่สุด ถ้าอย่างนั้นก็ฝากพวกเรา Last Idol ไว้ด้วยนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเสิร์ฟแป๊บนึงนะจ๊ะ